ครับก็สวัสดี ชาวสาระไม่มีที่รักแรกลบทุกท่านครับ วันนี้นะครับ รถที่ติดเครื่องเสียง ขอท้ายด้วยครับเด้อ ท้ายวิดีโอเนี่ย นะครับ ตัวนี้นะ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ มัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ฝาหน้าเครื่องแตกนะครับนี่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ครับ นี่ นะครับ ท่านใดกำลังจะ ติดไดชาร์จเพิ่มนะครับ ก็ขอให้ ไปหาช่างที่เซียนๆหน่อยนะครับ สำหรับผมก็ หาช่างแถวบ้านครับ นะเสียมากเสียง่ายครับเสียน้อยนี่เสียยากนะครับ นะก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ท่านที่ จะติดไดเพิ่มนะครับ ให้เลือกช่างที่ชำนาญงานหน่อยนะครับ จะไม่ได้เป็นเหมือนผมนะ ก็ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับครับสวัสดีครับ